ในการเล่น Minecraft บรูซแบนเนอร์ยังคงตกใจหลังจากเห็นสตรีมสดบนโทรศัพท์มือถือของเขา ปัจจุบันเขาซ่อนตัวอยู่ในเมืองเล็กๆในบราซิลเนื่องจากเขารู้ว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังตามเขาอยู่หนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดที่เขาคิดว่าจะซ่อนคือบราซิลซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัยสาธารณะค่อนข้างต่ำและรัฐบาลไม่มากนักกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ประชาชนทำซึ่งหมายถึงสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับอาชญากรระหว่างประเทศ มีข่าวลือว่าไมเคิลแจ็คสันและฮิตเลอร์ซ่อนตัวอยู่ในบราซิลเพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาแทบจะไม่พบที่นี่แต่บรูซรู้ว่าข่าวลือเหล่านี้เป็นเพียงข่าวลือของคนเกียจคร้าน ที่นี่เขาทำงานในโรงงานที่จ่ายค่าจ้างขั้นต่ำเช่นเดียวกับที่พักและอาหาร ด้วยเงินที่เขาได้รับบรูซต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายมากเกินไปเพราะเขาสามารถซื้อของใช้จำเป็นและดื่มกับเพื่อนๆที่เขาทำในประเทศนั้นได้ แต่เมื่อวานนี้เขาได้ยินสิ่งที่น่าสนใจจากชายคนหนึ่งที่ทำงานที่โรงงาน ลูกชายของฉันเริ่มเล่นเกมที่เรียกว่า Minecraft คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่แม้แต่ภรรยาของฉันก็เล่นเมื่อลูกชายของฉันไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ฮอเก้กล่าวหลังจากจิบเบียร์ Minecraft ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนลูคัสตอบด้วยสีหน้าไม่สนใจ ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะทำวิจัยบางอย่างหลังจากที่ลูกชายของฉันเริ่มเล่น Minecraft เขาก็หยุดนิ่งอยู่กับพมรที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านของฉันและเขาก็ยุ่งน้อยลงที่โรงเรียนตราบใดที่ฉันบอกว่าถ้าเขาทำอะไรผิดขนาดนั้นเขาจะไป3วันโดยไม่เล่น Minecraft เขาก็เชื่อฟังมากขึ้นไปอีกฮอเก้กล่าวด้วยรอยยิ้มขณะที่เขายังคงดื่มเบียร์ต่อไป หลังจากได้ยินเรื่องนี้ลูคัสก็เริ่มสนใจและขอให้ฮอเก้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้ มันเป็นเกมที่ง่ายคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องสามารถจัดการได้แม้ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าก็ตามหลังจากที่คุณจ่าย40 ดอลลาร์เกมจะถูกติดตั้งบนคอมพิวเตอร์และทุกคนสามารถเล่นที่นั่นได้มันเหมือนเวทมนตคุณสามารถเข้าสู่โลกด้วยใจของคุณและแม้แต่กินและดื่มที่นั่นฮอเก้กล่าวด้วยรอยยิ้มกว้างขณะที่เขาจำอาหารที่เขาลิ้มรสที่ HPC ได้หลังจากที่ลูกชายของเขาอธิบายว่ามันทำงานอย่างไร ลูคัสตกใจในตอนแรกแต่หลังจากคิดว่าเกมนี้จะต้องถูกสร้างขึ้นโดยอัจฉริยะในสหรัฐอเมริกาเขาสงบบนงอและคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ปกติหลังจากทั้งหมดพวกเขาบอกว่าในสหรัฐอเมริกามีแม้แต่ชายคนหนึ่งที่สวมชุดเกราะของหุ่นยนต์ที่บินไปรอบๆเมืองยิงเลเซอร์การทำเกมแบบนั้นไม่ควรยากขนาดนั้นใช่ไหม แต่ในขณะที่ลูคัสคิดว่านี่เป็นเรื่องปกติบรูซที่ดื่มกับชายสองคนนี้ก็ตกใจเช่นกันเขายังคงติดตามข่าวจากสหรัฐอเมริกาและรู้ว่าเทคโนโลยีประเภทนี้ยังห่างไกลจากยุคปัจจุบัน หลังจากที่เขากลับไปที่โรงงานสิ่งแรกที่บรูซทำคือเข้าสู่ระบบ Wi-Fi หอพักพนักงานและค้นหาผู้ชาย Minecraft คนนี้ เท่าที่เขาทำงานในโรงงานบรูซเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่มีความรู้ขั้นสูงเกี่ยวกับฟิสิกส์นิวเคลียร์ดังนั้นเช่นเดียวกับนักวิทยาศาสตร์ที่ดีแบนเนอร์ก็อยากรู้ว่าการค้นพบใหม่นี้สามารถนำนวัตกรรมมาสู่โลกได้อย่างไร ถึงจุดที่สงสัยว่าเทคโนโลยีนี้สามารถช่วยเขาแก้ปัญหาที่เขามีหลังจากได้รับผลกระทบจากระเบิดรังสีแกมมาได้หรือไม่ แต่สิ่งที่บรูซไม่ได้คาดหวังคือการเห็นว่าสตรีมสดดูเหมือนอะไรบางอย่างจากภาพยนตร์ดิสนีย์ไม่ดีกว่าภาพยนตร์ดิสนีย์มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแยกแยะระหว่างเกมนี้กับความเป็นจริงนอกเหนือจากรูปร่างของผู้คนที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและทุกสิ่งรอบตัวมันตรงกับสิ่งนั้น แต่น่าเบื่อพอๆกับการออกแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสสบูรณ์รู้สึกสนใจเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นและยังคงดูสตรีมสดต่อไปเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในที่สุดเขาก็เห็นว่าขอความช่วยเหลือจากผู้เล่นและถามว่ามีคนอื่นที่สามารถช่วยได้หรือไม่บรูซเหนื่อยกับการทำงานในช่วงกลางวันและดื่มที่บาร์ตอนกลางคืนดังนั้นเขาจึงคิดทำไมไม่ล่ะ ในหอพักมีคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าเครื่องให้พนักงานใช้ดังนั้นการใช้เงินออมบางส่วนของเขาบรูซซื้อเกมนี้ซึ่งมีราคา40 ดอลลาร์หรือในเงินของประเทศเก่าของเขา20 ดอลลาร์และเตรียมที่จะเข้านอนในขณะที่เกมดาวน์โหลดเพื่อชะลออินเทอร์เน็ตจากโรงงาน แต่ที่น่าประหลาดใจของบรูซการดาวน์โหลดเกมเสร็จสมบูรณ์ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ตอนแรกเขาคิดว่าเขาถูกหลอกให้ซื้อเกมเวอร์ชันละเมิดลิขสิทธิ์แต่หลังจากเห็นว่านี่เป็นหน้า Steam อย่างเป็นทางการของเกมจริงๆบรูซก็กังวลเล็กน้อยและกดเล่นเพื่อเชื่อมต่อกับ World of Minecraft เขาไม่ใช่คนเดียวที่เชื่อมต่อกับ Minecraft จิตใจของเขาเชื่อมโยงกับเกมทำให้มโนธรรมของบรูซไปที่ Minecraft แต่ในใจของเขาก็มีมโนธรรมอีกอย่างเช่นกัน เขาหลับไปจนกระทั่งเขารู้สึกว่าสติของเขาถูกดึงดูดไปยังสถานที่สว่างไสวทำให้เขากลัวและโกรธมาก แต่เมื่อเขาเห็นว่าขนาดของเขาลดลงและความแข็งแกร่งของเขาเล็กกว่าปกติมากเขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นและเริ่มชกทุกอย่างที่ขวางหน้าเขา สำหรับความประหลาดใจของฮักในสถานที่แห่งนี้เขาสามารถต่อยอะไรก็ได้ที่เขาต้องการจากดินต้นไม้หินสัตว์แม้แต่คนที่น่าเกลียดที่เรียกว่าชาวบ้าน เขาไม่เคยรู้สึกมีความสุขในชีวิตของเขาเขาถูกบังคับให้รั้งไว้เสมอและเมื่อเขาทุบสิ่งที่ทุกคนตะโกนใส่เขาและยิงใส่เขาต่อไปแต่ในสถานที่นี้เขาสามารถทุบอะไรก็ได้ที่เขาต้องการและไม่มีใครจะวิพากษ์วิจารณ์เขา ด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขาฮักตะโกนมีความสุขหันเข้าบทขยี้ทุกอย่าง ดังนั้นไม่มีใครรู้จักใครเลยคนที่มีสถิติสูงสุดสำหรับบล็อกที่แตกหักได้เริ่มเล่น Minecraft และบุคคลนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากฮัลค์ บทที่ 48 ได้รับการปล่อยตัวแล้วในเพทรบน on.com/nunuesnipate Server Discord https://discord.gg/ky35kv7 76 ความคิดเห็น 1 โหวต 42 42 วายร้ายที่โหดร้ายและกระหายเลือดบรูซแบนเนอร์เล่น Minecraft ไม่กี่ชั่วโมงและรู้สึกว่าเกมนี้สนุกมาก แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากที่สุดคือบริษัทเกมนี้จัดการอย่างไรเพื่อให้ผู้เล่นตระหนักถึงเกมนี้ เท่าที่เขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้บรูซไม่สามารถหาคำตอบที่น่าพอใจสำหรับคำถามนั้นไม่มีความเป็นไปได้ใดๆที่เขาคิดได้ เขารู้สึกประหลาดใจมากขึ้นเมื่อเห็นข่าวว่าผู้เล่นได้รับเสื้อคลุมหรือยาจากเกมในชีวิตจริงและมันใช้เอฟเฟกต์จริงกับคนที่อยู่นอกเกม แต่สิ่งที่ทำให้เขาตระหนักได้จริงๆคือความโกรธที่เขาต้องควบคุมตลอดเวลาได้หายไปหลังจากที่เขาเล่น Minecraft แล้ว เนื่องจากบรูซถูกตีด้วยรังสีแกมมาเขาโกรธอยู่ตลอดเวลาและจำเป็นต้องลดผลกระทบจากความโกรธนั้นให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้กลายเป็นเขาแต่หลังจากเล่น Minecraft ความโกรธที่เขามีปัญหาในการควบคุมมาหลายปีได้หายไปอย่างสมบูรณ์ นี่เขาหายไปหลังจากที่ฉันเล่น Minecraft บรูซสงสัยในความไม่เชื่อ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือในขณะที่เขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงฮัลค์ยังไม่หยุดเล่น Minecraft เขาณจุดนี้โกรธ Minecraft เล็กน้อยแต่เนื่องจากเขาสนุกมากในโลกนั้นเขาจึงยังสามารถคิดตรงๆได้ในขณะที่เขามองไปที่หินที่เขาตีเป็นเวลา10 นาที หิน เขาบดขยี้หินก้อนนี้ไม่ได้ แต่เขาต้องการบดขยี้หินก้อนนี้เขาบอกกับตัวเองขณะที่เขามองไปที่ bedrock รู้สึกสับสนเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาอเล็กไม่รู้ตัวว่าแม้แต่เขาก็กำลังสนุกสนานใน Minecraft ซึ่งน้อยกว่ามากที่แอสการ์ดกำลังพิจารณาว่า Minecraft เป็นสิ่งที่อันตรายเขาจะไม่กังวลมากเกินไปเพราะเขารู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากมายในมาเวลและเขารู้ว่าตั้งแต่เขาไม่ได้ถูกโจมตีจนถึงตอนนี้สถานที่แห่งนี้ที่เขาอยู่น่าจะปลอดภัย แน่นอนว่าเขารู้ว่าเขาจำเป็นต้องปรับปรุงความแข็งแกร่งของตัวเองแต่เขาไม่รีบร้อนที่จะใช้คะแนนการเล่นเกมของเขากับพลังในตอนนี้เนื่องจากเป็นการดีกว่าที่จะลงทุนในเกมมากขึ้นและรับคะแนนมากขึ้นต่อวัน ยอดขาย Minecraft หลังจากการโจมตีของฮีโรแบรนด์พุ่งสูงขึ้นเหมือนจรวด ในขณะที่เขาได้ยินผู้เล่นแสดงความคิดเห็นว่าการต่อสู้ได้รับการประกาศทางโทรทัศน์และแม้กระทั่งกับ shadowban ของ Minecraft บนอินเทอร์เน็ตที่หลายคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกมจำนวนที่เคยใช้เวลาหลายวันกว่าจะถึง200,000ยอดขายก็สูงถึง1 ล้านยอดขาย เป็นเวลาเพียง 20 ชั่วโมงนับตั้งแต่การโจมตีฮีโรแบรนด์แต่ Minecraft ขายได้เกือบ800,000ชุดในเวลาอันสั้นแม้ว่าโลกจะพยายามซ่อนเกมลึกลับนี้แต่คนอินเทอร์เน็ตก็ยังสามารถกระจายข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้และให้ผู้คนค้นพบมากขึ้นอเล็กคาดการณ์ว่าเมื่อสิ้นสุดกิจกรรม Minecraft จะขายได้อย่างน้อย10 ล้านชุดหรืออาจจะมากกว่านั้น ด้วย 5 ล้านชุดอเล็กจะมีคะแนนการเล่นเกมเพียงพอที่จะสร้าง Triple A RPG ได้แล้วตอนแรกเขาตั้งใจจะสร้างเกม RPG ขั้นสูงแต่ด้วยความเร็วที่ Minecraft ขายอเล็กจึงตัดสินใจเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อสร้าง Triple A RPG ปัจจุบันเขามีคะแนนการเล่นเกม 140,000 คะแนนซึ่งเกือบ 5 เท่าของสิ่งที่เขามีเมื่อวานนี้ ฮีฮีถ้าผู้เล่นมีความสนุกสนานมากกับ Minecraft ไม่มีทางที่ฉันจะตื่นเต้นไม่ได้ว่าพวกเขาจะตอบสนองต่อเกมต่อไปอเล็กกล่าวพร้อมหัวเราะขณะที่เขากินแซนด์วิชโชคุเกนกิโกนโซมาอีกชิ้น คุณค้นพบอะไรที่สำคัญหรือไม่นิกฟิวรีถามด้วยน้ำเสียงรำคาญขณะที่เขาจ้องมองตัวแทนของเขาคลินตันตอบด้วยน้ำเสียงจริงจังฟิสิกส์ของเกมนั้นแตกต่างจากฟิสิกส์ของโลกของเราฉันพยายามยิงธนูที่นั่นและฉันรู้สึกว่ามันง่ายกว่าตอนที่ฉันทำด้วยธนูของตัวเอง มาเรียฮิลยังแบ่งปันสิ่งที่เธอพบทีมวิศวกรที่ชิลเริ่มทำการวิจัย Industrial Craft และพวกเขาเริ่มทดสอบว่ามันใช้งานได้จริงในโลกของเราหรือไม่แต่ตามที่วิศวกรกล่าวว่ามันมีโอกาสได้ทำงานจริงๆปัญหาคือเทคโนโลยีปัจจุบันของเรามีข้อจำกัดเกินกว่าที่จะทำสิ่งเหล่านั้นในเวลาอันสั้นบางทีโทนี่สตาร์คอาจช่วยได้ ฟิวรีพยักหน้าและตัดสินใจติดต่อโทนี่สตาร์คอีกครั้งเขาคิดว่าเขาต้องการโทนี่สำหรับโครงการอเวนเจอร์เท่านั้นแต่เขาพบว่าเขาจะต้องใช้ความคิดอัจฉริยะของโทนี่เพื่อพยายามทำความเข้าใจ Minecraft ก่อนที่เขาจะยอมรับที่จะเข้าร่วมอเวนเจอร์ด้วยซ้ำ แล้วทำครับมีใครค้นพบอะไรไหมโกรธถาม ในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่เผชิญหน้ากันเพื่อหาคำตอบแต่ทุกคนสามารถส่ายหัวด้วยการปฏิเสธเท่านั้นพวกเขาไม่มีความรู้ที่มั่นคงเกี่ยวกับเวทมนต์ดังนั้นการทดสอบจึงเป็นไปไม่ได้ที่เข้าใจได้ ตอนนี้เรามาพูดถึงช้างในห้องกันดีกว่าพวกคุณรู้อะไรเกี่ยวกับนอชหรือฮีโรไบรนหรือไม่โกรธถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทีมของฉันไม่สามารถหาอะไรเกี่ยวกับพวกเขาทั้งสองนอกเหนือจากข้อมูลสาธารณะที่นอชเห็นได้ชัดว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่น Minecraft ที่เก่าแก่ที่สุดซึ่งอนุมานว่าเขาอาจเป็นผู้สร้างโลกนั้นในขณะที่ฮีโรไบรนเพิ่งปรากฏตัวใน livestream ทำให้ผู้เล่นสองคนกลัว แต่ทั้งคู่ไม่ได้ทำอะไรที่สำคัญก่อนหน้านั้น ตัวแทนคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยล้า ตัวแทนคนนี้ใช้เวลา 20 ชั่วโมงในการค้นหาข้อมูลใดๆเกี่ยวกับนอชหรือฮีโรไบรนแต่ราวกับว่าคนสองคนนี้ไม่เคยมีอยู่มาก่อนเขายังค้นหาชื่อที่คล้ายกันของเด็กที่เกิดเมื่อหลายปีก่อนส่วนใหญ่เป็นพี่น้องกันแต่ไม่พบอะไรเลย จนกระทั่งนาตาชาลุกขึ้นและรายงานสิ่งที่เธอคิด เห็นได้ชัดว่านอชไม่ใช่คนเลวฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเป็นผู้สร้าง Minecraft จริงๆ แต่ไม่มีข้อพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนเดียวหรือบางที Minecraft อาจเป็นอีกโลกหนึ่งที่พวกเขาปกครองแต่ถ้าฉันสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในขณะที่นอชเป็นคนดีที่เห็นได้ชัดว่าฮีโรไบรนตรงกันข้ามซึ่งฉันจะจัดว่าเป็นวายร้ายที่โหดร้ายและกระหายเลือด วายร้ายที่โหดร้ายและกระหายเลือดนิกโกรธซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า เขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถจัดการกับมันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหนึ่งในสองสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้มาถึงโลกดังนั้นความคิดเดียวในของเขาคือการเร่งโครงการอเวนเจอร์และปล่อยให้ซูเปอร์ฮิวแมนจัดการกับมัน โชคดีที่กัปตันกำลังฟื้นตัวแล้ว โกรธคิดในขณะที่เขาจำกัปตันที่เขาวางแผนไว้สำหรับทีมนี้ สงครามของนอตกับฮีโรแบรนสิ้นสุดลงแล้วใน Patreon และลิกซ์ได้เริ่มพัฒนาเกมต่อไปแล้วแสดงความคิดเห็นแนวคิดเกมสำหรับเขาในการพัฒนา บทที่ 50 ได้รับการปล่อยตัวแล้วใน Patreon on.com/nunuesdpate Server Discord https://discord.gg/ky35kv7 81 ความคิดเห็น 1 โหวต 43 43 ไม้เลื้อยกลายพันธุ์อเล็กไม่รู้ว่าชิลกำลังคุยกันเรื่องนอชและฮีโรไบรนและแม้แต่การสืบสวนพี่น้องที่เกิดมาพร้อมกับชื่อเหล่านั้นทั่วโลกก็กำลังถูกดำเนินการแต่แม้ว่าเขาจะรู้แต่อเล็กก็ไม่สนใจแม้แต่พ่อมดสูงสุดก็ไม่สามารถรู้อะไรเกี่ยวกับเขาได้นับประสาอะไรกับชิลที่ยังคงอาศัยวิธีการทางเทคโนโลยีในการค้นหาเขา หลังจากไอเป็นเลือดนอคก็บินหนีจากผู้เล่นและมองไม่เห็นอีกครั้ง เขารู้สึกประหลาดใจมากที่นักเตะเหล่านี้จัดระเบียบได้ดีเพียงใดทีมถูกตั้งค่าคลังสินค้าเสบียงสายการจัดจำหายานทุกอย่างทำงานได้ดีมากจนอเล็กไม่สามารถจินตนาการถึงวิธีที่ดีกว่าที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ อเล็กเห็นผู้เล่นในบางสถานที่ฉลองชัยชนะในขณะที่ในสถานที่อื่นๆผู้เล่นกำลังโต้เถียงกันเกี่ยวกับน็อกและฮีโรแบรนด์แต่เขาไม่ต้องการให้ผู้เล่นเหล่านั้นถูกทิ้งให้อยู่กับยามของพวกเขาแม้ว่าการต่อสู้จะสิ้นสุดลง ความคิดของอเล็กคือการทำให้ผู้เล่นคิดว่าสัตว์ประหลาดสามารถปรากฏตัวได้ตลอดเวลา เฮ้อพวกเขาบอกว่าไม่มีอะไรดีจนมันเลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ไม้เลื้อยสามารถทำลายแผนเหล่านั้นได้เสมอ อเล็กพูดกับตัวเองในขณะที่เขาหยิบไข่ไม้เลื้อยขึ้นมาแต่แตกต่างจากไข่ครีปเปอร์ทั่วไปที่มีสีเขียวและสีดำไข่ในมือของอเล็กนี้เป็นสีเขียวและสีแดง ผู้เล่นมือใหม่หลายคนกำลังมุ่งหน้าไปที่โกดังเพื่อรับดาบไม้หรือหินที่ต้องการเข้าร่วมการต่อสู้ผู้เล่นบางคนเพิ่งซื้อ Minecraft และได้มาต่อสู้แล้วหลังจากดูสตรีมสดบนอินเทอร์เน็ตและไม่ได้เล่นคนเดียว ในบรรดาผู้เล่นหน้าใหม่เหล่านี้คือบรูซแบนเนอร์ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าสู่ Minecraft หลายคนดังนั้นเขาจึงทำตัวเหมือนผู้เล่นคนอื่นๆและถูกพาไปที่โกดังเพื่อรับอาวุธและเข้าร่วมการต่อสู้ ผู้เล่นที่ไม่เคยเล่น Minecraft โปรดอยู่ด้านนี้ในขณะที่ผู้เล่นที่มีประสบการณ์อยู่อีกด้านหนึ่ง เราจำเป็นต้องสร้างความแตกต่างให้คุณเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ผู้เล่นชื่อไมเล04ตะโกนใส่ผู้เล่น เมื่อได้ยินเช่นนี้ 90%ของผู้เล่นไปที่ฝั่งผู้เล่นมือใหม่ในขณะที่มีเพียง 10%เท่านั้นที่ไปที่ฝั่งผู้เล่นที่มีประสบการณ์ สิ่งนี้ทำให้ไมเล04ประหลาดใจเพราะทุกครั้งที่เธอถามคำถามนี้กับผู้เล่นที่มาที่คลังเก็บของจำนวนมือใหม่เมื่อเทียบกับทหารผ่านศึกเพิ่มขึ้น Minecraft กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เธอคิดด้วยความตกใจ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรได้ผู้เล่นมือใหม่ก็ชี้ออกไปและถามอย่างสับสน เฮ้สัตว์ประหลาดสีเขียวที่มีสี่ขาคืออะไร เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เล่นรุ่นเก่าก็ไม่สนใจมันโดยคิดว่ามันเป็นครีเพอร์แบบสุ่มในขณะที่ให้ความสนใจกับไมเล04ที่กำลังแจกอาวุธให้พวกเขาก่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนผู้เล่นมือใหม่ที่กรีดร้องเกี่ยวกับ creeper นี้ก็เริ่มเพิ่มขึ้นจนกระทั่งในที่สุดผู้เล่นรุ่นเก่าคนหนึ่งก็ดูสับสน เมื่อเขาเห็นสัตว์ประหลาดเขาตระหนักว่ามันเป็นไม้เลื้อยจริงๆแต่เมื่อดูขนาดของ creeper นี้และขาของมันนานแค่ไหนผู้เล่นก็ตกใจเมื่อเขาชี้ไปที่ creeper โดยไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำ เมื่อเห็นผู้เล่นที่ตกใจคนนี้ชี้ไปที่ไหนสักแห่งผู้เล่นรุ่นเก่าคนอื่นๆก็เดินตามทิศทางที่ผู้เล่นคนนี้ชี้ไปโดยไม่รู้ตัวและตกใจพอๆกับที่เขาเคยเป็น อึกสิ่งที่เพศสัมพันธ์ผู้เล่นคนหนึ่งสาปแช่ง นั่นคือไม้เลื้อยร่วมเพศผู้เล่นอีกคนตกใจมาก เมื่อไมเล04เห็น creeper ที่ผู้เล่นเหล่านี้กำลังพูดถึงเธอก็ตกใจพอๆกับที่พวกเขาเป็น อึกอึกฉันต้องการสำรองข้อมูลเธอบอกว่าตกใจแต่เนื่องจากเธอเป็นทหารในวากันดาไมเล04จึงตอบสนองอย่างรวดเร็วและตะโกนใส่ผู้เล่นเร็วเข้าไปในโกดังและรับดาบด้วยตัวเองจำไว้ว่ารับดาบเพียงเล่มเดียว เราต้องฆ่าไม้เลื้อยกลายพันธุ์นี้และปกป้องโกดัง เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของไมเล04ผู้เล่นก็ตกใจและตื่นเต้น ในไม่ช้าโกดังก็เต็มไปด้วยผู้เล่นที่เปิดหีบในขณะที่ใช้ดาบและชุดเกราะหนังเพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ย้ายตัวนี้ ผู้เล่นรุ่นเก่าที่เคยหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วได้วิ่งไปที่ mutant creeper และพยายามใช้กลยุทธ์ kiting กับสัตว์ประหลาดตัวนี้แต่แตกต่างจาก creeper ทั่วไปที่เพิ่งระเบิด creeper ยักษ์ย้ายตัวนี้ก็โจมตีเช่นกันช่วงของ creeper นี้ยิ่งใหญ่กว่าผู้เล่นดังนั้นในการโจมตี creeper ผู้เล่นอย่างน้อยหนึ่งคนจะต้องถูกโจมตีก่อน กลับออกไปผู้เล่นคนหนึ่งกรีดร้องหลังจากตีไม้เลื้อย เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เล่นก็ถอยกลับก่อนที่จะกลับมาและโจมตี creeper หลังจากนั้นไม่นาน ในระหว่างนั้นผู้เล่นที่มีสุขภาพต่ำย้ายออกจาก creeper เพื่อกินและฟื้นฟูสุขภาพในขณะที่ผู้เล่นที่มีสุขภาพสมบูรณ์กลับไปที่สัตว์ประหลาดเพื่อพยายามตีมัน แม้ว่าผู้เล่นจะใช้ความระมัดระวังแต่ผู้เล่นมือใหม่ที่ไม่เข้าใจกลยุทธ์ในการจัดการกับสัตว์ประหลาดใน Minecraft ก็ยังคงตายเร็วมากแต่การตายของมือใหม่ก็สร้างโอกาสมากมายสำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในการสร้างความเสียหายมากมายให้กับ creeper ซึ่งแตกต่างจาก creeper ทั่วไป mutant creeper นี้มีสุขภาพมากมายดังนั้นผู้เล่นจึงต้องตีเขาหลายร้อยครั้งเพื่อให้เขาตาย หากผู้เล่นทุกคนมีทักษะมันจะง่ายที่จะฆ่า creeper โดยไม่มีใครตายแต่เนื่องจาก 90% ของผู้เล่นในการต่อสู้เป็นมือใหม่จำนวนผู้เล่นที่ถูกฆ่าจึงสูงมาก ไมเล04อยู่ที่ฝั่งของไมเล02เพื่อดูการต่อสู้และปกป้องโกดังจากสัตว์ประหลาดตัวอื่นที่อาจโผล่ออกมา เมื่อเห็นจำนวนผู้เล่นหมื่นที่กำลังจะตายเพื่อฆ่า mutant creeper ผู้หญิงสองคนก็รู้สึกปางในใจ เมื่อ monster ตายพวกเขาจะวางอุปกรณ์เพื่อให้ผู้เล่นหยิบขึ้นมา แต่เมื่อผู้เล่นตายอุปกรณ์จะหายไปผู้เล่นมือใหม่ทุกคนที่เสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนี้เป็นชุดอุปกรณ์ที่พวกเขาสูญเสียไปตลอดกาล หากการต่อสู้ครั้งนี้กินเวลานานเกินไปเราจะสูญเสียเสบียงทั้งหมดของเราไมเล02กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าเราสามารถฆ่าไม้เลื้อยนี้ได้มันจะคุ้มค่าไมเล04กล่าวอย่างมั่นใจ แต่หลังจากนั้นไม่นานไมเลทั้งสองก็ขมวดคิ้วและมองหน้ากันด้วยความสับสน นั่นคือไม้เลื้อยแต่ทำไมมันไม่ระเบิดมิลา J04 ถามมิลา J02 แต่ก่อนที่ไมเล02จะตอบสนองได้พวกเขาเห็นขาใหญ่ของ creeper mutant นี้กระตุกก่อนที่ creeper mutant จะพุ่งขึ้นไปในอากาศ เมื่อเห็นไม้เลื้อยบินได้จริงหัวใจของผู้เล่นก็แข็งตัว บทที่ 50 ได้รับการปล่อยตัวแล้วในเพทรบน on.com/nunuesdpate Server Discord https://discord.gg/ky35kv7 52 ความคิดเห็น 1 โหวต 44 44 แอปเปิลสีทอง ดิฉันคิดว่าเราชนะการต่อสู้แล้ว creeper นี้มาจากไหนผู้เล่นที่กำลังเฉลิมฉลองอยู่ไกลๆเห็นไม้เลื้อยบินและกลัว ไอ้บ้า มีไม้เลื้อยยักย้ายบินไปมาเหรอผู้เล่นอีกคนตกใจที่เห็นไม้เลื้อยบนท้องฟ้า เดี๋ยวก่อนนั่นแหละโกดังที่นั่นผู้เล่นอีกคนกรีดร้องด้วยความกลัวเมื่อเขาเริ่มวิ่ง ผู้เล่นรู้ว่านี่คือคลังสินค้าที่พวกเขาเก็บอาวุธและชุดเกราะสำรองไว้สำหรับผู้เล่นที่เข้าร่วมการต่อสู้หากคลังสินค้าถูกทำลายผู้เล่นใหม่เหล่านี้สามารถใช้มือเปล่าเพื่อโจมตีสัตว์ประหลาดและเห็นว่าสัตว์ประหลาดมีพลังเพียงใดนั่นจะเป็นงานฆ่าตัวตาย เราจำเป็นต้องปกป้องคลังสินค้าผู้เล่นอีกคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวในขณะที่เขาวิ่งไปหาครีเพอร์ด้วย ผู้เล่นที่คิดว่าการต่อสู้ชนะแล้วก็กลัวและวิ่งไปหาครีเพอร์ที่กลายพันธุ์อเล็กที่กำลังบินอยู่เหนือไฮพีซีมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการหากผู้เล่นคุ้นเคยกับสันติภาพพวกเขาจะไม่พร้อมสำหรับสงครามใน Minecraft แน่นอนว่าอเล็กพูดเกินจริงไปหน่อยแต่ความตั้งใจเดิมของเขาคือการเล่นกับความรู้สึกของผู้เล่นเหล่านี้เพื่อที่ว่าเมื่อคนเหล่านี้ออกจาก Minecraft พวกเขาจะบอกเพื่อนๆว่าประสบการณ์นี้น่าทึ่งแค่ไหนและนั่นจะทำให้ผู้เล่นมากขึ้น หลังจากที่ไม้เลื้อยกระโดดทันทีที่เขากระแทกพื้นทุกอย่างรอบตัวเขาก็ระเบิดรวมถึงหีบสมบัติบางอย่างที่ผู้เล่นใช้เพื่อเก็บไอเทม แต่เพื่อช่วยในการต่อสู้ผู้เล่นที่ปกป้องกำแพงก็กลับมาและเริ่มต่อสู้กับครีเพอร์อเล็กไม่ต้องการให้ผู้เล่นมีความพึงพอใจในการฆ่าสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ในวันแรกและต้องการบันทึกประสบการณ์นั้นไว้สำหรับวันต่อๆไปดังนั้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาจึงบินหนีไป ทันใดนั้นในท้องฟ้าของไฮพีซีนอชก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งคราวนี้เขาดูอ่อนแอว่าตอนที่เขาหายตัวไปก่อนหน้านี้อาจเป็นไปได้ว่าบาดแผลของเขาแย่ลงเรื่อยๆแต่เขายังคงกลับมาและบินไปที่ครีเพอร์ หนีไปจากเขาบาสพูดอย่างใจเย็นแต่ผมเห็นได้ว่าเสียงของเขาอ่อนแอแค่ไหน เมื่อเห็นนอชหน้าซีดเผือดบินเข้าหาพวกเขาในไม่ช้าผู้เล่นก็เริ่มเกลี้ยกล่อมนอชอย่ามาบักคุณต้องพักผ่อนผู้เล่นคนหนึ่งตะโกนอย่างเป็นห่วง ใช่พักผ่อนเราจัดการได้ผู้เล่นอีกคนบอกว่ากลัว ใช่ อย่ามา ผู้เล่นเป็นห่วงน็อตแต่อเล็กที่ควบคุมน็อตก็หงุดหงิดแม้ว่าเขาจะช่วยผู้เล่นกำจัดครีเพอร์นี้แต่เขาก็ไม่ต้องการให้ความพึงพอใจในการฆ่าครีเพอร์ในไม่ช้า แต่ในไม่ช้าเขาก็มีความคิดที่จะจัดการกับมัน เราหมดเวลาแล้วน็อตตะโกนอย่างเป็นห่วง ในไม่ช้าฟ้าร้องก็ตกลงมาจากฟากฟ้าและกระทบกับไม้เลื้อยกลายพันธุ์ เมื่อถูกฟ้าร้อง mutant creeper ถูกทิ้งให้อยู่กับสายฟ้าสีน้ำเงินที่ลอยอยู่รอบตัวเขาผู้เล่นที่อยู่ใกล้กับครีเพอร์ถูกฟ้าผ่าขนาดเล็กที่รั่วไหลออกมาจากครีเพอร์และได้รับความเสียหายบางส่วน เนื่องจากอุปกรณ์ที่พวกเขาใช้ผู้เล่นสามารถเอาชนะครีเพอร์ได้จริงแต่จะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงและทำลายเมืองได้มาก เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ผู้เล่นก็รีบเดินออกจากครีเพอร์และปล่อยให้นอตทำในสิ่งที่เขาต้องการทำอเล็กต้องควบคุมตัวเองไม่ให้ยิ้มในขณะนั้นแต่ถึงกระนั้นนอชก็ยังคงรักษาสีหน้าเจ็บปวดที่เขาสวมอยู่ในขณะที่เขาชี้นิ้วไปที่ครีเพอร์ เมื่อนิ้วของนอชชี้ไปที่ครีเพอร์ portal สีม่วงเช่นเดียวกับ portal เนเดอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นที่เท้าของสัตว์ประหลาดและดูดครีเพอร์เข้าไปในอีกมิติหนึ่ง รอยบักหน้าซีดลงและเริ่มหอบแสดงให้ผู้เล่นเห็นว่าเขาเหนื่อยแค่ไหน แต่ถึงกระนั้นนอชก็บินไปยังตำแหน่งที่สูงกว่าเหนือเมืองซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้เล่นทุกคนสามารถเห็นเขาได้และในที่สุดก็พูดขึ้น พลเมืองของไฮพีซีโชคไม่ดีที่ฮีโรไบรนได้รับสิ่งที่เขาต้องการตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันมักจะปลูกต้นแอปเปิลแต่เป็นเวลาหลายร้อยปีที่ต้นไม้ไม่ได้เกิดผล จากนั้นหลังจากผ่านไปหลายปีต้นไม้ก็เริ่มแตกหน่อในที่สุดเมื่อ10 ปีก่อนผลไม้เหล่านี้เติบโตอย่างต่อเนื่องและเกิดมามีสุขภาพดีเมื่อวานนี้บากพูดจบแล้วหยิบของออกจากคลังของเขา ในมือของน็อตต่อหน้าผู้เล่นหลายล้านคนแอปเปิลสีทองปรากฏขึ้นแอปเปิลสีทองนี้สวยงามมากจนเปล่งประกาย แอปเปิลสีทองนี้เป็นหนึ่งในผลไม้ของต้นไม้ที่ฉันปลูกน่าเสียดายที่ต้นไม้มีผลไม้เพียง3ผลหนึ่งในผลไม้ที่ถูกถ่ายโดยฮีโรแบรนอีกอย่างคือแอปเปิลสีทองนี้อยู่ในมือของฉันแอปเปิลลูกที่3ไม่มีเจ้าของน็อตกล่าวด้วยสีหน้าหนักแน่น ต่อหน้าผู้เล่นหลายล้านคนและผู้ชมหลายสิบล้านคนที่บ้านที่ดู stream สดของผู้เล่นนอชกินแอปเปิลทองคำทันใดนั้นร่างกายของนอชก็เริ่มหายเป็นปกติด้วยความเร็วที่คมชัด ใบหน้าซีเซียวของนอชกลับมามีสีสุขภาพดีในขณะที่ผมของเขาซึ่งแห้งไปหน่อยณจุดนี้กลับคืนสู่ความเงางามอีกครั้ง ผู้เล่นตกใจมากที่มีผลเช่นนี้แม้แต่ยารักษาผู้เล่นคนเดียวก็ไม่สามารถทำได้ ไม่นานนอตก็เดินหน้าต่อ อย่างที่คุณเห็นโกลเด้นแอปเปิลนี้สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของบุคคลได้ทั้งหมด แต่ยังสามารถปรับปรุงร่างกายของบุคคลให้เป็น2เท่าของมูลค่าปัจจุบันได้อีกด้วย ฮีโรเบรนเป็นน้องชายคนเล็กของฉันแต่เขาแข็งแกร่งกว่าฉันเสมอตอนนี้เขากินแอปเปิลสีทองและร่างกายของเขาแข็งแรงเป็น2เท่าเหมือนเมื่อก่อนแม้ว่าฉันจะกินแอปเปิลทองคำด้วยระยะห่างระหว่างเราสองคนก็เพิ่มขึ้น ดังนั้นฉันจึงขอความช่วยเหลือจากคุณช่วยฉันปกป้องไฮพีซีและคนที่มีเงินเดิมพันที่ดีที่สุดจะได้รับโกลเด้นแอปเปิลตัวสุดท้ายเป็นรางวัลแน่นอนคุณยังสามารถนำแอปเปิลสีทองเข้ามาในโลกของคุณเช่นเดียวกับยาและผ้าคลุมก่อนหน้านี้ เมื่อนอชพูดประโยคสุดท้ายเสร็จแล้วความเงียบก็ลงมาระหว่างผู้เล่นพวกเขาตกใจกับสิ่งนี้แอปเปิลสีทองนี้น่าอัศจรรย์มันสามารถรักษาโรคใดๆมันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของใครบางคนเป็น2เท่า หากคนป่วยได้รับแอปเปิลบุคคลนั้นจะมีสุขภาพดีทันที หากคนที่นั่งรถเข็นได้แอปเปิลคนนั้นก็สามารถเดินได้อีกครั้ง หากคนยากจนได้รับแอปเปิลบุคคลนั้นสามารถขายแอปเปิลได้ในราคาหลายล้านดอลลาร์ ในไม่ช้าผู้เล่นก็ตื่นขึ้นมาและเริ่มพูดอย่างตื่นเต้นทุกคนต้องการแอปเปิลนั้น แม้ว่าบางคนจะรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้แต่ก็ยังคุ้มค่าที่จะลอง และในขณะที่ผู้เล่นรู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องนี้รัฐบาลโลกก็เริ่มจัดการประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือเกี่ยวกับแอปเปิลทองคำนี้ และอเล็กก็มองดูมันด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขา บทที่ 50 ได้รับการปล่อยตัวแล้วในเพทรบน on.com/nunuesdipate Server Discord https://discord.gg/ky35kv7 62 ความคิดเห็น 1 โหวต 45 45 ฉันไม่ได้โกหก หลังจากการประกาศแอปเปิลสีทองในที่สุดอเล็กก็ตัดการเชื่อมต่อจาก Minecraft เพื่อพักผ่อน เท่าที่เขาไม่ได้ทำร่างกายมากนักในระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้อเล็กจิตใจเหนื่อยมากที่ต้องควบคุมนอชและฮีโรเบรนรวมถึงการตั้งค่าทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อให้มันทำงานได้ ด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นอเล็กเปิด system เพื่อดูว่าเขาขาย Minecraft ได้กี่ชุดในช่วงกิจกรรมวันนี้ Minecraft 1,600,000 เกมที่ขายได้ 32 ล้านดอลลาร์ เวลาเล่นเฉลี่ย 9 ชั่วโมง ผู้เล่นพร้อมกันสูงสุด 912,110 เซิร์ฟเวอร์ที่ได้รับทั้งหมดขาย 70,643 ดอลลาร์ VIP ที่ได้รับทั้งหมด 3,190,975 ดอลลาร์ RPG พื้นฐานคะแนนการเล่นเกม 5,000 คะแนน RPG ขั้นสูงคะแนนการเล่นเกม 50,000 คะแนน Triple A RPG คะแนนการเล่นเกม 500,000 คะแนน การผจญภัยขั้นพื้นฐาน 1,000 คะแนนการเล่นเกม การผจญภัยขั้นสูง 10,000 คะแนนการเล่นเกม Triple A Adventure คะแนนการเล่นเกม 100,000 คะแนน FPS พื้นฐาน 500 คะแนนการเล่นเกม FPS ขั้นสูง 5,000 คะแนนการเล่นเกม 3 เท่า FPS 50,000 คะแนนการเล่นเกม Sandbox พื้นฐาน 200 คะแนนการเล่นเกม Sandbox ขั้นสูง คะแนนการเล่นเกม 20,000 คะแนน Sandbox Triple A 2 ล้านคะแนนการเล่นเกม อเล็กตกใจมากจำนวนสำเนาที่ขายได้ก่อนงานยังไม่ถึง 300,000 ด้วยซ้ำตอนนี้จำนวนนั้นเพิ่มขึ้นเป็น 1,600,000 และด้วยความประหลาดใจของอเล็กทุกครั้งที่เขา refresh หน้าสถานะยอดขายยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 1,610,000 1,620,000 1,630,000 จริงๆ แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้ไม่ว่ารัฐบาลโลกจะพยายามซ่อน Minecraft อย่างไรมันจะเป็นไปไม่ได้ยิ่งกับ Golden Apple หลังจากรู้เรื่องนี้แล้วโลกกำลังบอกเพื่อนๆของพวกเขาและขอให้พวกเขามาเล่น หากพวกเขาโชคดีพวกเขาสามารถชนะแอปเปิลนี้และกลายเป็นเศรษฐีได้หากพวกเขาไม่ใช่อย่างน้อยพวกเขาก็สนุกกับเพื่อนและครอบครัวของพวกเขาได้อเล็กพูดกับตัวเองว่าพอใจมากกับความคิดที่เขามีสำหรับเหตุการณ์นี้ เขาโกรธ SHIELD และรัฐบาลที่บังคับใช้ Shadow Ban on Minecraft อยู่แล้ว ดังนั้นจึงป้องกันไม่ให้เกมเติบโตแต่ตอนนี้ที่ผู้คนพูดถึง Minecraft Offline รัฐบาลจะไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป ยอดขาย Minecraft ในโลกนี้อาจจะสูงกว่าในโลกเก่าของฉันด้วยซ้ำเพราะที่นี่แม้แต่ผู้ใหญ่และรุ่นพี่ก็ยังสนุกกับเกมโดยไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดูเด็กอเล็กกล่าวว่าพอใจในขณะที่เขาดูตัวเลขเพิ่มขึ้น ด้วยเงิน 32 ล้านดอลลาร์นั้นฉันสามารถแปลงเป็นคะแนนการเล่นเกมได้ 160,000 คะแนนซึ่งจะเพียงพอที่จะสร้างเกม RPG ขั้นสูงได้ แต่เมื่อพิจารณาถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของ Minecraft ฉันจึงควรทุ่มเทให้กับตัวเองเพื่อทำให้งานนี้สนุกยิ่งขึ้นอาจจนจบของเหตุการณ์ฉันมีคะแนนการเล่นเกม 500,000 คะแนนเพื่อเล่นเกมต่อไปแล้วอเล็กตัดสินใจก่อนจะซื้อของกินและพักใจสักหน่อยหลังจากพักผ่อนเขาตั้งใจจะพยายามให้หนักขึ้นเพื่อปรับปรุงงานในวันรุ่งขึ้น ทั่วโลกสิ่งที่ไม่มีใครจินตนาการเกิดขึ้นเกมคอมพิวเตอร์ได้เอาชนะผู้คนทุกวัยและทุกชนชั้นทางสังคม สวัสดีตอนเย็นผู้ชม Fox News ฉันเชื่อว่าในช่วงบ่ายของวันนี้ผู้ชมจำนวนมากทั่วประเทศต้องเจอสถานการณ์ที่ผิดปกติมากไม่ใช่เหรอชายคนหนึ่งสวมชุดสูทอัจฉริยะกล่าวทางโทรทัศน์ที่บ้านของครอบครัวชาวอเมริกัน เห็นความรักฉันบอกว่ามันเป็นความจริงไม่ใช่แค่เจ้านายของฉันที่ให้วันหยุดแก่ฉัน แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคนหลายคนฉันไม่ได้ถูกไล่ออกชายคนหนึ่งพูดอย่างหงุดหงิดเมื่อมองไปที่ภรรยาของเขาที่โกรธเขา เขากลับมาบ้านก่อนหน้านี้เพราะเจ้านายของเขาบอกว่าเขาต้องกลับบ้านซื้อ Minecraft และช่วยปกป้อง Hypixel แม้แต่ค่าใช้จ่าย 20 ดอลลาร์ในการซื้อ Minecraft ที่บริษัทจะจ่ายให้กับพนักงาน ตามที่เจ้านายกล่าวว่านี่จะเป็นส่วนหนึ่งของงานในฐานะโฮมออฟฟิศ ชายคนนี้มีความสุขมากที่ได้รับเวลาพักเล่นเกมคอมพิวเตอร์แม้ว่าเขาจะไม่เคยเล่นเกมคอมพิวเตอร์มาก่อน แต่เนื่องจากลูกชายของเขาเล่นมันมาโดยตลอดเขาเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายดีกว่าการอยู่ในที่ทำงานถือกล่อง แต่ทันทีที่เขากลับถึงบ้านภรรยาของเขาก็เริ่มตีเขาถามว่าทำไมเขาถึงไม่ทำงาน แม้ว่าชายคนนั้นจะอธิบายภรรยาของเขาไม่เชื่อว่าเจ้านายของใครบางคนจะจ่ายเงินให้พนักงานเพื่อกลับบ้านและเล่นเกมคอมพิวเตอร์ แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะบ่นแต่ชายคนนั้นก็ไม่สนใจเธอและเริ่มเล่นเกมเนื่องจากเขาไม่เข้าใจเกมเป็นอย่างดีเขากลัวว่าเจ้านายของเขาจะพอบอกว่าเขาไม่ได้เล่นและรับเงินเดือนหนึ่งวันจากเขา เมื่อเข้าสู่เกมชายคนนั้นกลัวมากแต่หลังจากเข้าใจว่ามันทำงานอย่างไรชายคนนั้นก็เข้าร่วมในสงคราม Hypixel และรู้สึกราวกับว่าเขามีส่วนร่วมในสงครามโลกครั้งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่ช่วยเพื่อนร่วมชาติของเขาเพื่อปกป้องประเทศของเขาจากกองทัพศัตรู ในช่วงสงครามชายคนนั้นรู้สึกว่าเลือดของเขาเดือดแต่หลังจากสงครามสิ้นสุดลงและเขาตัดการเชื่อมต่อจากเกมชายคนนั้นเห็นภรรยาของเขาจ้องมองเขาด้วยสีหน้าคาตกรม หลังจากทะเลาะวิวาทกัน30 นาที ในที่สุดทั้งสองก็นั่งลงบนโซฟาเพื่อดูข่าว เพื่อความสุขของชายผู้นำเสนอแปรมได้เริ่มโปรแกรมแล้วโดยพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทั่วประเทศและเกี่ยวกับสงครามที่เขาเข้าร่วม บ่ายวันนี้หลายบริษัทปิดแต่เช้าตรู่ในขณะที่บางคนถึงกับสนับสนุนให้พนักงานกลับบ้านและซื้อเกมที่เรียกว่า Minecraft เพื่อเข้าร่วมในสงครามเพื่อปกป้องเมืองจากผู้เล่น การต่อสู้ทั้งหมดเต็มไปด้วยอารมณ์และการบิดเบี้ยวจนกระทั่งผู้เล่นค้นพบว่าการต่อสู้หลักกำลังต่อสู้ท้อนท้อองฟ้าของ Hypixel สองพี่น้องกำลังต่อสู้กันในเมืองหนึ่งในพี่น้องที่รู้จักกันในชื่อนอชกำลังช่วยเหลือผู้เล่นและได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขาในขณะที่ฮีโรเบรนน้องชายอีกคนกำลังควบคุมสัตว์ประหลาดและต้องการเอาชนะผู้เล่น ในท้ายที่สุดก็พบว่าการต่อสู้ครั้งนี้กำลังต่อสู้เพื่อให้ได้แอปเปิลสีทองซึ่งเป็นผลไม้ที่มีพลังมหัศจรรย์ที่สามารถรักษาโรคใดๆและเงาความแข็งแกร่งของบุคคลได้ และเห็นได้ชัดว่าผลไม้นี้สามารถนำมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ โรงพยาบาลหลายแห่งกำลังซื้อแพลตเทิงเก่าสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการเล่นเกมและพยายามหาโอกาสได้รับโกลเด้นแอปเปิลมีโอกาสได้เล่นในขณะที่เพื่อนและเพื่อนร่วมงานกำลังจัดตั้งกลุ่มทั่วโลกเพื่อจัดระเบียบและสามารถส่งผลกระทบต่อสงครามในทางบวกเพื่อรับแอปเปิล ตามเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเกมในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาฮีโรไบรนจะโจมตีอีกครั้งดังนั้นในกรณีที่ใครต้องการซื้อของในวันพรุ่งนี้ฉันขอแนะนำให้ออกไปก่อนหรือออกไปซื้อในภายหลังเนื่องจากโอกาสของตลาดที่คุณต้องการไปนั้นปิดลงดังเกินไป เมื่อได้ยินเช่นนี้ภรรยาของชายคนนั้นก็ตกใจและมองไปที่เขาโดยไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เห็นไหม ฉันบอกคุณว่าฉันไม่ได้โกหก ชายคนนั้นพูดขณะที่เขาเกาแขนที่บาดเจ็บภรรยาของเขาตี บทที่ 52 ได้รับการปล่อยตัวแล้วในเพทรบน